เราเป็นคนกล้าแสดงออกใช่ไหม
สวัสดีค่ะ กลุ่มผู้ปลูกส้มโอบ้านตาดนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชน วันนี้ได้มาออกงานส้ม ทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เอาส้มโอมาออก บูธค่ะ จากอำเภอเมืองจันทร์นะคะ ส้มโอพันธุ์ดีศรีเมืองจันทร์เชิญชวนนะคะ พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมบูธส้มโอนะคะ จากบ้านตาดนะคะ พันธุ์นี้ก็คือทับทิมสยามนะคะ ซึ่งมีรสชาติอร่อยหวานฉ่ำนะคะ เชิญชวนนะคะ งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนี้นะคะ บูธอยู่ตรงหน้าเวทีกลางนะคะ เดินมาแล้วจะเจอเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่มางานทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ซึ่งส้มโอของเราก็เป็นผลไม้เศรษฐกิจอันดับสองของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ รองจากทุเรียนภูเขาไฟนะคะ เชิญชวนนะคะ ที่ตั้งอยู่อำเภอเมืองจันทร์นะคะ รู้จักบ่ ส้มโอแอมแอม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญชวนเสียมทรายเด้อจะโตส้มโอเด้อในอาแกอำเภอเมืองจันทร์แอร์ส้มโอจะไตนางานเงาะทุเรียนจังหวัดศรีสะเกษบูธปูปะเนเวทีกลางนะคะจะโตเด้อส้มโอแอมแอมของอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ที่
ตรงนั้น
ตรงนั้น เอาเป็นว่าวันนี้